สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้พาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดโนโระธาตุมืด โดยผมจะเปิดทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว และเพชรอีก หนึ่งแสน มาดูกันว่าวันนี้เราจะเกลือไหม แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า
เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็กวันพันแมนถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ ยู ไอ ดี อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับอยากให้ทุกคนได้รับชม intro ไปนะวันนี้มันจะพาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับตัวละครอย่างโนโระธาตุมืดนะครับมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้ทั้งหมดกี่ตัวเออโดยผมเนี่ยจะเปิดทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนะครับกับเพชรอีก หนึ่งแสนนะครับก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านนะแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเพื่อใครก็พาคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกว่าขั้นแม่และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติกเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขออนุญาตดูในกล่องก่อนนะว่าในการันตีเนี่ยเราจะได้รับตัวละครอะไรใหม่ๆบ้างนะโหมีอุตะด้วยว่ะอุตะท่าแสงนะแล้วก็จะมีอาริมะนะเอออาริมะมืดนะตัวนี้นะนี่เป็นไงดาบคู่ด้วยเออดาบคู่ซะด้วยนะครับมีตัวใหม่อีกไหมนะตัวที่ผมยังไม่มีก็จะเป็นอาอุตะแสงนะครับเป็นอาริมะมืดนะครับแล้วก็เป็นซูเป็นชูแสงนะอืมมีสามตัวนี้ที่ผมยังไม่มีนะแล้วก็สิ่งที่ผมต้องการคือโนโรนะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับจับไปที่สิบใบแรกก่อนเลยฟึบมาอุ้ยอุ้ยสิบใบก็มาแล้วสองตัวครับน้องๆไอเราก็เพิ่งตื่นเลยเจอแบบนี้ก็เหวอดีครับเหวอดีครับนี่ไงโนโรมาคู่กับมาคู่กับดาวอะครับโนโรมาคู่กับดาวโคตรสุดครับจะได้อัพดาวตันไวๆครับรอบที่สองจัดไปครับปุ๊บอือรอบในเกลือรอบในเกลือไม่เป็นไรปุ๊บรอบที่สามมารอบที่สามก็ไม่มานะอย่าบอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบที่สามได้ดาวว่ะโคตรสุดโคตรสุดครับโคตรสุดครับจัดไปต่อครับรอบที่สี่ปุ๊บแต่ผมอยากได้ตัวมากกว่านะประเด็นอะรอบที่สี่ไม่ได้นะครับรอบที่ห้ามาปุ๊บได้ไหมปุ๊บไม่ได้นะรอบที่หกต้องมาละปุ๊บอย่าบอกนะเดี๋ยวนะนี่หกรอบแล้วเพิ่งได้ตัวมาตัวเดียวที่เหลือดาวสองนะรอบที่เจ็ดฟุบได้ไหมอ๋อรอบที่เจ็ดไม่ได้ว่ะทุกคนรอบที่แปดมาปุ๊บเฮ้ยรอบที่แปดสีม่วงมีความเป็นไปได้ว่าเราจะได้ตัวละครปุ๊บได้มาอือหือได้ตัวละครจริงแต่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ <laughs> รอบที่เก้าปุ๊บได้ไหมไม่ได้วะ ไม่ได้นะรอบที่สิบมา ปุ๊บ รอบที่สิบก็ไม่ออกว่ะทุกคนมาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้อะไรจากการตีปุ๊บโอ้โหได้กล่องเลือกตัวละครว่ะอันนี้ถือว่าแจ๋วนะครับอันนี้ถือว่าแจ๋วนะได้กล่องมานะครับโอเคจัดต่อไปนะครับผมจะเอาให้ตั๋วหมดเลยนะปุ๊บโอเคได้ไหม ปุ๊บไม่ได้นะรอบที่ยี่สิบมา ปุ๊บ ไม่อืมได้กะได้ดาวนะอันนี้ถือว่าดีนะผมได้มาสี่ดาวนะโอเคไป ปุ๊บ อ่าสีม่วงแบบนี้โนโระแน่นอนโนโระ จะเอาโนโระออกโทกะจะรู้อ่ะจะรู้อ่ะปุ๊บไปต่อ ได้ไหมโนโระ โนโระ โนโระอือจะรู้อ่ะเดี๋ยวนะหลุดเลนหลายตัวเกินพี่ชายนี่ร้อยสี่สิบแล้วนะเพิ่งได้โนโระมาตัวเดียวนะเออโอเคไปต่อปุ๊บได้ไหมไม่ได้นะรอบนี้นะโอเครอบที่หกสิบเริ่มเสียเพชรละเลยรอบนี้สองตัวละครน้องโนโระแน่นอนปุ๊บโนโระ เรียน skill กับโทกะ จะรู้อ่ะ จะรู้อ่ะสีม่วงแบบนี้โนโระพี่กระเทยเดี๋ยวนะ เท่ากับว่าในรอบใหม่เนี่ยที่เราเปิดมาเนี่ยนี่เจ็ดรอบแล้วนะยังไม่ได้โนโรสักตัวนะอันนี้เรื่องจริงนะโอเครอบที่แปดอาจจะได้ก็ได้โอเครอบที่แปดสองตัวเนี่ยชัดเจนโนโรโนโรก็ข้ามไปโนโรโบนี่ไง อันนี้คือโนโรที่เราต้องการมันนะหรือว่าโนโรร่างหนึ่งวะนะนะ โอเครอบที่เก้าโอ้โหรอบที่เก้าในเกลือนะอ่ะรอบที่สิบเนี่ยครับ ปุ๊บมาดูกันว่าได้ไหมรอบที่สิบไม่ได้นะมาดูกันว่าการตีเราจะได้อะไรปุ๊บโอเคได้โนโร โอเคเพิ่งได้โนโรมาเออเท่ากับว่าผมเนี่ยเพิ่งได้โนโรมา สามตัวสองตัวเองอืม เพิ่งได้สองตัวเมื่อกี้คนละร่างนะเพราะโนโรมันมีหลายร่างนะไอ้เมื่อกี้ก็คนละตัวนะโอเคมาผมจะลั่นต่อนะครับฟุบมาครับได้ไหมโอเคสีม่วงนะอืมมีได้ ถือว่าแจ๋วให้อุ่นใจหน่อยนะคือโลเมื่อกี้เนี่ย รั่วเลยโลเมื่อกี้คือรั่วเลยครับคือแบบว่าคนละร่างเออโลเมื่อกี้คือไม่ได้โนโลสักตัวแล้วนะย้ำว่าไม่ได้สักตัวนะอ่ะตอนนี้เราเริ่มนะครับในรอบที่สามนะ ปุ๊บรอบที่สามมาดูกันว่าเราล้างตู้หนึ่งร้อยในรอบที่สามเราจะได้อะไรปุ๊บโอเค เพิ่งได้โนโลมาเนี่ยตัวที่สองนะรั่วเลยครับวันนี้รั่วโอ้โหรั่วเลยครับรอบที่ห้ามา ปุ๊บ ไม่มาว่ะทุกคนรอบที่หกต้องมาละ ปุ๊บ ยิ่งเปิดยิ่งเกลือ ยิ่งเปิดยิ่งเกลือรอบที่เจ็ดปุ๊บ ได้ไหมอือไม่ได้รอบที่แปด ปุ๊บอือ รอบที่เก้า ปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวนะ ได้คือได้รอบแรกแล้วก็นิ่งเลยนะทุกคนรอบที่สิบการตีนะครับสีม่วงไหมโอเคสีม่วงอยู่นะครับสีม่วงเนี่ย เนี่ยได้ไหมกันโอเคเท่ากับว่าสี่กล่องไหมอือเหรียญดาว โอ้โห มันมีห้าแล้วไงประเด็นอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูเพชรก่อนเพชรเหลืออีกสี่หมื่นนะเปิดตอนนี้คือ เอาเสียงเอาเสียงว่ะ ปึ๊บมาโอเคมาถึงได้สองตัวนี้ถือว่าแจ๋วนะโนโรไหม โอเค โนโรเท่ากับว่าโนโรเดี๋ยวผมเปิดต่อปุ๊บ ได้ไหมอืมสีม่วงแจ๋วแจ๋วพี่ยามว่ะ ผมจะเปิดห้ารอบนะแล้วก็ค่อยหาตั๋วมานะทุกคนนะ ปุ๊บ แล้วก็ฟึบ ไม่ออกว่ะได้ไหม ปุ๊บได้ไหม อ๋อขอสักตัวได้ไหมปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เรียบร้อยเย้ เท่ากับสามร้อยแปดสิบรอบนะผมเปิดไปสามร้อยแปดสิบนะครับมาดูกันว่าเราได้อะไรจาก สิ่งสิ่งนี้บ้างนะสามร้อยแปดสิบรอบนี้ครับฟืบฟืบผมจะเลื่อนไปที่โนโรก่อนเลยนะ ฟืบโอเคเท่ากับว่าสามร้อยแปดสิบเนี่ยแจ๋วอยู่นะทำให้โนโรของผมเนี่ย อัพดาวได้ไงล่ะฟืบโอเคไปต่อ ปุ๊บ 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 ปุ๊บโอเคดาวที่หกไปไง สามร้อยแปดสิบหกดาวครับได้กรอบมาที่เรียบร้อยครับเป็นไงโคตรสูตรโคตรโหดโคตรอันตรายนะสำหรับโนโรของผมนะครับเดี๋ยวค่อยไปปั้นนะเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ทรัพยากรของผมเนี่ยเหลืออะไรบ้างนะโอเคเหลือดาวอีกห้านะเว้ยทุกคนโคตรสุดแล้วดาวอีกห้าเหลือ skill หนึ่งเออเป็นไงเอาไว้อัพตัวละครใหม่ๆได้ก็ที่สำคัญนะผมยังมีกล่องด้วยเว้ยเออผมมีกล่องด้วยไงเอาไปเลือกตัวไหนดีวะประเด็นนะ เอาไปเลือกตัวละครไหนดีวะผมมีกล่องอันนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยทำการปั้นนะปั้นให้สุดๆแล้วนะแล้วค่อยมาทำการรีวิวอีกทีนะตอนนี้โนโรของผมก็หกดาวเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะเปลี่ยนอวตารแบบว่าใส่กรอบเซตมาขิงอ่ะมาขิงอ่ะเออปึ๊บโอเคนี่ไงโอเคเท่จัดเท่จัดเดี๋ยวค่อยทำการเลือกกล่องนะครับเดี๋ยวค่อยดูก่อนการันตีรอบใหม่ที่ผมเปิดทิ้งไว้ไออีกสองรอบอ่ะมันจะได้ตัวละครอะไรหรือว่าออกเป็นกล่องไหมนะครับก็ค่อยเลือกตัวละครใหม่ๆแล้วก็มาปั้นเพื่อดันพลังนั่นเองนะครับแต่ว่า ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะตอนนี้เพชรหมดจริงๆนะครับผมก็ได้ทำการเปิดทุกอย่างให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม